ให้ดูตรงนี้แล้วกันนี่คือแก้วแดงยักษ์นะฮะกับ NESCAFE Harmony Mug ใหญ่มาก แล้วเท่มาก น่ารักมากๆด้วย ด้านในไม่ธรรมดา จะล้ำขนาดไหน ใครที่ได้ยินเสียงดังอยู่ตอนนี้นะฮะอยากให้อยู่ตรงนี้เลย อยู่กันไปยาวๆจนถึงจบงาน ที่ได้รับเกียรติจากทุกท่านแล้วก็ได้มาเจอกับทุกท่านในวันนี้ พร้อมแล้วนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้เจอกับความพิเศษมากมายครับ แล้วท่านได้กล่าวไปถึงประวัติของ NESCAFE นะครับที่อยู่คู่คนไทยมาเกือบ 50 ปี และไม่เคยหยุดครับที่จะพัฒนานวัตกรรมดีๆ และนำเสนอส่งมอบกับกาแฟคุณภาพให้กับทุกคนที่มีความหอมชวนให้หลงใหลมากๆท่านก็บอกว่ายอมรับครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ท้าทายมากๆในด้านของสูตรใหม่ สูตรที่ดีที่สุดจาก NESCAFE ณเดชน์ญาญ่า
วันนี้แล้วก็สวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นะคะ Hope you enjoy.
รับรองว่าเรามีกิจกรรมสนุกๆนะครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ดีๆมามอบให้กับแฟนๆทั้งอยู่ที่นี่และก็ทางไลฟ์ด้วยแน่นอนครับผม
งั้นขออนุญาตเข้าเรื่องถามกันเลย
ครับ
เป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงอย่างที่ทุกคนได้รับชมผ่านทางภาพยนตร์โฆษณาทั้งทางทีวีแล้วก็ออนไลน์นะครับกับ NESCAFE Blend and Brew Rich Aroma สูตรใหม่สูตรที่ดีที่สุดจาก
ครับ
NESCAFE มันต้องทำออกมาเป็นเพลงเลยเหรอฮะ
ถูกต้อง
แน่นอนค่ะ <laughs> คือลงตัวมากๆค่ะ คือเขาผสมผสานใหม่จนมันลงตัวไปหมด
อืม
หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น อร่อยจนแบบต้องทำเพลงจริงๆค่ะ
คือวันนี้ก็เลยมายืนยันว่าสูตรใหม่เป็นสูตรที่ดีที่สุดจากทาง NESCAFE นะครับผมที่ย่าบอกกลมกล่อมขึ้นหอมขึ้นแน่นอนเพราะเป็นการผสมผสานกาแฟคู่หัวเอ็ด2สายพันธุ์โรบัสต้ากับอาราบิก้า
อืม
สุดยอด
ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ชิมสูตรใหม่แต่เป็นสาวกของ NESCAFE แล้ววันนี้ได้ชิมแน่นอน
เอาล่ะฟังขนาดนี้แล้วนะครับนี่คือ2พรีเซนเตอร์ที่แบบว่ารักแล้วก็หลงไหลจากใจจริง
You make me feel so good อยากให้ทุกคนร้องด้วยกันได้ไหมอ่ะลองร้องด้วยกันได้ไหม
ได้นะ
ได้ไหม
ได้นะแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสองคน
ลองดูไหม
lead โอเคได้นะทุกคน
You make me feel so good เก่งมาก
ที่สอน
เมื่อกี้พวกเราก็เซลฟี่กับพวกเราเอง
เข้าใจ งงหน่อย
นะแล้วก็หวังว่า สาวกของ NESCAFE ของเราก็จะได้เซลฟี่กับพวกเราด้วย
ใช่
สนุกแน่นอนถือว่า ได้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผม
ถูกเป็นประสบการณ์ใช่แล้ว
ไปด้วยกัน
ตาของ เป็นเช่นเคย ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอจะลอยหายยิ่งเป็นแสงคงไม่ไกล ที่ฉันจะไปหา อยากอยู่ในวงโคจร ลอยไปด้วยกันอยากให้เป็นการเดินทางรู้ว่าหัวใจอยากอยู่ในวงโคจร ดึงฉันไว้แค่อยากจะหมุนหมุนไปทำเอาไว้กันด้วยกันให้วันนี้
คุณเป็นนางเอกและผมมันตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ว่าผมก็ต้องตายกลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทันถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเนี่ยเอาเลย ยอมตายเพื่อคุณทำให้ได้
Nobody knows.
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆไม่ว่าเวลาเดินทางไปนาน
Nobody knows.
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ต่างยังคงมีเธอกับฉันและข้างยังคงอยู่
อยากให้ท่านได้รับประสบการณ์นี้ไปเพราะว่าความตั้งใจของ NESCAFE คือตั้งใจจะมอบความสุขและกาแฟคุณภาพให้กับทุกคน
หลังเริ่มเพิ่มเลยนะครับผมมาวางไว้อยู่ใจกลางสยามเลย ให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์กับกิจกรรม NESCAFE Harmony Mark กัน
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายโซนมาก ๆ เลยค่ะ เพราะทำเป็นแบบว่า immersive experience มีห้อง 4D ค่ะ แล้วก็มีห้องไปร้องเพลง ซึ่งเพลงนี้เขาก็จะอัดแบบว่าทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็มาย้ำกันอีกทีค่ะ แล้วก็มีห้องสามารถถ่ายรูปกับพวกเรา
อันนี้คือที่พี่ย่าพาทัวร์ในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มี
ใช่
3 โซนแบบจัดเต็มไปเลย
รับรสรูปกลิ่นเสียงทุกอย่าง
ตัวเนสกาแฟมันเป็นความหอมอะไรยังไงคะในตัวกาแฟ
คือต้องบอกว่างานวันนี้คือเรามาเปิดตัว NESCAFE Blend and Brew นะครับ Rich Aroma สูตรใหม่ซึ่งเป็นสูตรที่ดีที่สุดจากทาง NESCAFE มาการันตีกันในวันนี้ก็ข้างในก็จะมีอย่างที่น้องญาได้บอกไปมีโซนต่างๆ 3 โซน โซนแรกเนี่ยรับประสบการณ์ 4D เลย รูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็มี NESCAFE สูตรใหม่เนี่ยให้เราได้ลองชิมด้วยเธอถัดไปเข้าไปจะไปเป็นร้องเพลงร่วมกันกับพวกเราสองคน แล้วก็พอร้องเพลงเสร็จเนี่ยตอนท้ายของกิจกรรม ทั้งช่วง quarter เนี้ย ก็จะมีการเอาทุกๆคนเนี่ยมารวมกันเป็นเหมือนมิวสิกวิดีโอทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปคู่แล้วก็แจกรูปกลับบ้านด้วย
วันนี้แบบว่าได้มาคู่กันแล้วแบบเจอแบบแฟนๆคนเยอะเนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจไม่ได้มีงานอีเวนต์คู่กันนานมากๆด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มีงานอีเวนต์ บ่อยๆด้วยนะฮะด้วยสถานการณ์ด้วยงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ใช่ค่ะก็ดีค่ะดีค่ะดีใจที่แบบว่าได้มาขึ้นเวทีอีกครั้งกับพี่แบร์
ท้ายฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะวันนี้จะอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับอีเวนต์ Harmony Mug ของ NESCAFE นะคะ จะอยู่ที่นี่นะคะที่สยามสแควร์วันชั้น 3 ทางเชื่อม BTS ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูในนี้กันเยอะๆค่ะ
มาเจอพวกเราได้ครับผมทุกวัน
โอเคขอแป๊บนึงนะคะ ไมค์ของงานเขาค่ะ
โทษนะครับ